ในวันนี้ก็เช่นกัน ช่วงบ่ายคล้อย ทั้งสองหนุ่มก็ได้ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านข้างๆ แต่เมื่อไปถึงที่ศาลาไม้ตรงกลางทางนั้น ทั้งคู่ก็เห็นชาวบ้านจำนวนมากกำลังทำตัวเป็นไทยมุง ยืนอยู่ที่ศาลา ซึ่งก็มีทั้งคนในหมู่บ้านเดียวกัน และคนหมู่บ้านข้างๆ มายืนมุงกัน น่าจะมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น แม็กและกล้วย เห็นลุงเอกที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน กำลังยืนด้อมๆมามองอยู่แถวๆนั้น พวกเขาทั้งคู่ จึงได้เดินเข้าไปสอบถามลุงเอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่ศาลาแห่งนี้กันแน่ ลุงเอกลุงเอก มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ คนมุงกันเยอะเลยครับลุง ลุงเอกก็ได้หันกลับมามอง และเห็นเป็นแม็กกับกล้วย เขา จึงได้ตอบกลับมาว่า
เอาเฮ้ย พวกเอ็งทั้งสองคนเองเหรอ เออเนี่ย ลูกสาวหมู่บ้านข้างๆเนี่ย มาผูกคอตายที่ศาลาแห่งนี้นะเว้ยเฮ้ย เห็นว่ามันเนี่ย ไปขโมยชุดนางรำมาจากใต้ต้นไทรประจำหมู่บ้านด้วยนะ เนี่ย มันเนี่ยกำชุดนางรำไว้ในมือแน่นเลย ขนาดผูกคอตายนะ มันยังไม่ปล่อยมือเลย ข้าว่านะ มันคงคิดจะใส่ก่อนผูกคอตายแน่ๆละ แต่มันน่ะน่าจะมีเวลาไม่พอ เพราะคนในหมู่บ้านของมันก็ตามมา มันก็เลยชิงผูกคอฆ่าตัวตายไปก่อน ดีนะ ที่มัน ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเป็นนางรำซะก่อน ไม่งั้นละก็คงได้หลอนกันไปทั้งบางน่าดูละเฮ้ย